ว้าว เผลอแวบเดียว งามแล้วเด้อจ้า งามแล้วเด้อค่ะ หม่อนเนาะค่ะ หม่อนมันเบอรี่ สายพันธุ์ไทยเชียงใหม่หกศูนย์นะคะ ที่กุลธิดาชำไว้เนาะค่ะ งามแล้วเนาะค่ะ แตกยอดอ่อนๆแบบงามๆเลยเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะ สวัสดีทักทายยามเย็นนะคะ สวัสดีทักทายยามเย็นวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้ก็เป็นวัน อ่า พระราชสมภพของ อ่า ในหลวงรัชกาลที่ เก้า เนาะค่ะ ก็ อ่า กุลธิดาก็ขอน้อมนำรำลึกถึงนะคะ ก็เลยมา อ่า อยู่ใต้ต้นไม้สีเขียวๆเนาะค่ะ มาอยู่ใต้ร่มไม้สีเขียวๆนะคะ อยากให้คุณผู้ชมได้รับชมเนาะค่ะ รำลึกถึงเนาะค่ะ สีเขียวๆเนาะค่ะ ก็ ค่ะ สีเขียวๆของต้นไม้เนาะค่ะ เราก็จะนึกถึง อ่า ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ของเราเลยนะคะ เรื่องของ อ่า ต้นไม้ของการเกษตรเนาะค่ะ ของธรรมชาติอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวก่อนที่กุลธิดาจะพา อ่า เพื่อนๆคุณผู้ชมไปชมไฟสวยงามแถว อ่า ราชดำเนินหรือว่าไปที่สนามหลวงเนาะค่ะ ก็จะพาเพื่อนๆคุณผู้ชมชม อ่า ต้นไม้ไม้ประดับ อ่า เล็กๆน้อยๆของกุลธิดาเนาะค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆคุณผู้ชมค่ะ หม่อนมันเบอรี่ของกุลธิดาเนาะค่ะ ที่ อ่า ได้ตัดกิ่งเข้ามาจากต้นใหญ่แล้วก็เอามาปักชำไว้ก็ปักชำใส่กระถางไว้ก็เจริญงอกงามแล้วนะคะ กำลังงามเลยเนาะค่ะ อ่ะ หน้าหนาวหน้าหนาว แต่ว่าเขาก็แบบ อ่า สวยงามเลยเนาะค่ะ สวยงามเหมือนหน้าฝนเลยเนาะค่ะ เพราะว่ากุลธิดาก็รดน้ำเขาทุกวันเลยเนาะค่ะ และนี่ก็จะให้ชมต้นไม้ต้นอะไรเอ่ย ต้นอะไรเอ่ย ต้นไม่รู้จักชื่อเนาะค่ะ ไม่รู้จักชื่ออีกแล้วนะคะ ต้นไม้ต้นเดิม ต้นไม้ที่ไม่รู้จักชื่อ แต่ว่าเขาอ่ะมีใบสวยงามเลยเนาะค่ะ รูปทรงของต้นเขาแบบว่าเป็นทรงพุ่มสวยงามให้ร่มเงาแบบว่าร่มรื่นร่มเย็นมากๆเลยเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ กุลธิดาก็ปลูกใส่ถุงปุ๋ยถุง ถุงปุ๋ยถุงกระสอบบ่จ้ะ ถุงปุ๋ยเนาะค่ะ ถุงปุ๋ยบ้านเฮาเอิ้นถุงปุ๋ยเนาะค่ะ อยู่ที่กรุงเทพ กทม ตึกสูงๆอย่างนี้เนาะค่ะ ก็ อ่า ไม่มีพื้นดินเราก็ อ่า ใช้พวกกระถางเลยนะคะ กระถางปลูกเพาะปลูกต้นไม้ที่เราชอบที่เราอยากจะปลูกเนาะค่ะ อันนี้ก็ใส่ถุง ถุงนี้นะ อ่า มาจากถุงดินเนาะค่ะ เราไปซื้อดินมา ซื้อดินมาเราก็เอามา เอาดินมาผสมกันอีกทีนึงเนาะค่ะ เราก็จะมีทั้งแกลบเนาะ แกลบสดได้มาจากบ้านเนาะค่ะ แล้วเราก็จะมาผสมกับหน้าดินเนาะค่ะ หน้าดินอยู่แถวมุมปลูกเล็กๆ แถว แถวมุมปลูก อ่ะ แถวป่าใบชะพูเนาะค่ะ มาผสมกันแล้วเราก็เอามา อ่ะ ทำการเพาะปลูกเนาะค่ะ นี่ก็เป็นมิกกี้เมาส์เนาะค่ะ มิกกี้เมาส์ มิกกี้เมาส์ก็เพาะจากเมล็ดนะคะ เพาะจากเมล็ด สวยงามเลยนะคะ ต้นมิกกี้เมาส์ค่ะ นี่ก็เป็นต้น ท้อไข่เนาะค่ะ มิกกี้เมาส์สวยๆงามๆ โอ้ นี่มีมะละกอด้วย มีมะฮุ่งพร้อมเด้อจ้า หมากฮุ่ง เดี๋ยว เดี๋ยวกุลธิดาจะ ทดลองเด็ดยอดเหมือนที่เพื่อนๆเข้าไปดูตามบ้านเพื่อนๆเนาะค่ะ เด็ดยอด เขาจะได้ออกลูกเนาะค่ะ จะได้ไม่เป็นมะละกอตัวผู้เนาะค่ะ มะ มะงำต้นอัน อันท่อไข่ เอ้ย แม่น อ๋อจ้ะ มะงำต้นท่อไข่ข่อยเบิดเลยเนาะจ้ะ มึงนี่ ใส่กระถางเนาะค่ะ พืชผักสวนครัวก็มีต้นมะเขือนะคะ ปลูกมะเขือใส่กระถางเนาะค่ะ มีไม้ประดับด้วย ลิ้นมังกรเนาะค่ะ ไม้มงคลเนาะค่ะ เราชอบอะไรเราก็ปลูกไปเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็น ว่านเนาะค่ะ ตระกูลว่าน เป็นต้นไม้มงคลเนาะค่ะ เพื่อนให้มา เพื่อนบอกว่าเป็น เป็นว่านกลมเกลียวเนาะค่ะ จะได้แบบมีความสามัคคีกลมเกลียวกันเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ นี่ก็ต้นผักลำเนาะค่ะ ผักลำงามๆ ผัก ผักลำ อ่า บางบ้านก็สิเอิ้นมะก่ำตาแดงเนาะจ้ะ บ้าน ที่บ้านกุลธิดาบ้านนอก บ้านยายย้วนบ้านนอก บ้านสารคาม เอิ้นต้นผักลำเนาะค่ะ ผักลำ มันเม็ดเวลาเขาแก่ก็เป็นสีแดงเนาะค่ะ เลยเอิ้นมะก่ำตาแดงเนาะค่ะ ยอดเขาก็ลวกกินกับป่นกับแจ่วกับน้ำพริกแซ่บๆเนาะค่ะ นี่บ่ได้ บ่ได้เต็ด <laughs> บ่ได้ ขออภัยค่ะ บ่ได้เด็ดยอดเขาไว้เลยเนาะ เขาแก่เลยเนาะค่ะ เห็นบ่ แก่แล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะทำการแบบว่าเด็ดยอดเขาให้เขาแบบแตกยอดอ่อนๆออกมาเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ต้นสเลเตมามุมไม้ประดับสเลเตกำลังงามเลยนะคะเนี่ย ที่ เอามาเพาะปลูกใหม่เนาะค่ะได้ดินดี ได้ดินดีดูสิคะแบบว่า แทงหน่อขึ้นมาแบบงามเลยเนาะค่ะแบบ หัวแดงๆเงาแดงๆคือกันกับข่าเลยเนาะค่ะพี่น้อง ต้นอวบๆอวบๆเลยเนาะค่ะกำลังงามเลยเนาะค่ะ มุมไม้ประดับในป่าปูนนะคะนู่นเลยตึกตึกสูงๆเนาะค่ะแล้วก็มีหม่อนมันเบอรี่ของกุลธิดาเนาะค่ะ หม่อนไทย หม่อนไทยเชียงใหม่หกสิบเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้กุลธิดาก็ขอขอบคุณเพื่อนๆคุณผู้ชมนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ